ครับพ่อพราหมณ์ นะครับมาตั้งแต่พุทธกาลก่อนพระพุทธศาสนานะครับนะครับ นะครับอันนี้เป็นพิธีผูกแขนพราหมณ์นะครับก่อนหาหาผูกแขน แขนพราหมณ์ก่อนจะเข้าพิธีต้องมีการผูกแขนจะมีเพื่อให้เป็นมงคล ให้เทพฟ้าเทวดารู้จักว่าบุคคลคนนี้นะครับเป็นพ่อพราหมณ์นะครับเป็นพ่อพราหมณ์ในการเข้าสู่พิธีอันสมบูรณ์นะครับ
อืมค่ะ แล้วพอพ่อพ่อหมอเนี่ยทำกรรมพิธีเอ่อผูกแขนพราหมณ์เสร็จปุ๊บก็จะทำการทำพิธีกรรมต่อไปก็คือ
ผูกแขนครับเป็นเป็นการผูกแขนเป็นคนแรกในการผูกแขนนะครับก็จะ สั่งสอนลูกหลานให้อยู่ในขอบการครองชีพครองเรียนนะครับ ให้อยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ต่อไปนะครับ
ค่ะค่ะนี่ก็คือพิธีการเอ่อการบายศรีสู่ขวัญงานพิธีแต่งงานของชาวอีสานนะคะโบราณที่มาอาศัยอยู่ที่กำแพงเพชรนะคะ
ค่ะ ชาวบึงสามัคคีนะคะเป็นคนย้ายถิ่นมาจากภาคอีสานเป็นส่วนมากนะคะ
ค่ะ
มาจากหลายจังหวัดมากค่ะและตรงนี้นะคะยังสืบสานวัฒนธรรมอันดีงาม
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนะคะ ประเพณีวัฒนธรรมแบบนี้นะคะทำให้ให้ ประชาชนในชุมชนในหมู่บ้านนะคะยังเกิดความรู้สึกผูกพัน
ค่ะ
กับภาคอีสานอยู่นะคะแล้วก็
ค่ะ
การรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันนี้นะคะเป็นความกลมเกลียวของชาวบ้าน ชาวบึงสามัคคีเองนะคะสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วแต่ก็ยังรักษาไว้นะคะแล้ว
ค่ะ
ประเพณีนี้นะคะจะทำให้เห็นถึง สิ่งที่ดีงามสวยงามของของวัฒนธรรมดั้งเดิมนะคะและทำให้เกิดความภาคภูมิใจในถิ่นกำเนิดของตัวเองด้วยค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะเรามาฟังความคิดเห็นนะคะ เกี่ยวกับบุคคลที่ลงพื้นที่มาอยู่ที่บึงสามัคคีนะคะวัฒนธรรมของอำเภอบึงสามัคคีนะคะ พี่เตือนใจนะคะ พี่คะอยากจะทราบนิดนึงค่ะพี่เตือนใจว่านอกจากประเพณีที่ดีงามอ่ะที่บึงสามัคคีเนี่ยยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกคะ
สำหรับอำเภอบึงสามัคคีนะคะเป็นเป็นอำเภอเล็กๆแต่ ประชาชนส่วนใหญ่ของอำเภอบึงสามัคคีก็มาจากชาวไทยอีสานอย่างที่ท่านสจกล่าวเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะมาจากหลายๆจังหวัดอย่างเช่นจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดมหาสารคามอุดรธานีอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็ประเพณีส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเพณีของชาวอีสานที่ที่ได้นำมาสืบทอดแล้วก็นำมาปฏิบัติกันในเป็นประจำของของชุมชนที่นี่นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ที่ที่เราจะเห็นกันได้อย่างชัดๆก็คือการทำใบสีสู่ขวัญจะมีใบสีสู่ขวัญคู่บ่าวสาวใบสีสู่ขวัญพ่อนาคอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนอกจากจะมีประเพณีแล้วการประกอบอาชีพของชุมชนล่ะคะ
การประกอบอาชีพของชุมชนในอำเภอบึงสามัคคีก็จะเป็นการทำไร่แล้วก็การทำนาค่ะ
การทำไร่การทำนา ถ้าส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็โบราณวัตถุที่ที่พบที่ที่ค้นพบที่ในอำเภอบึงสามัคคีที่พบเป็นจำนวนมากนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือเป็นประเภทลูกปัดค่ะ
ค่ะ
เราจะพบมากที่วัดคอป้อง
อืมค่ะ
บ้านบ้านคอป้องใช่ไหมคะท่านสจบ้านคอป้องค่ะ
ค่ะนี่ก็คือหนึ่งอีกกิจกรรมดีๆนะคะของสภาวัฒนธรรมของจังหวัดกำแพงเพชรนะคะเรามาฟังท่านอาจารย์สันติได้พูดอะไรเกี่ยวกับประเพณีนี้นิดนึงนะคะ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ความเป็นอยู่ของประชาชนในสมัยโบราณนั้นมันยิ่งใหญ่ตรงที่ความรักความสามัคคี ความกลมเกลียวระหว่างคนพื้นถิ่นนะฮะมันจะแตกต่างกับสังคมเมืองสังคมเมืองจะไม่มีการเห็นอกเห็นใจไม่เข้าใจกันแต่สังคมชนบทนั้นจะเป็นลักษณะที่ท่านเห็นอยู่แล้วครับคือเอื้ออาทรต่อกันอย่างยิ่งเราจึงอยากจะกลับไปอยู่ตรงนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ ที่ย้อนสังคมมาหนึ่งร้อยปีนะครับอีกหนึ่งร้อยปีข้างหน้าถ้าสังคมเราเห็นแก่ตัวมากกว่านี้มันก็จะอยู่ไม่ได้แต่ ในที่สุดผมคิดว่ามันน่าจะกลับไปสู่พื้นถิ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับพื้นฐานของเราจริงๆคืออยู่กันแบบพี่น้องอย่างนี้แหละครับอย่างที่เห็นนะฮะนี่คือสุดยอดของวัฒนธรรมของกำแพงเพชรแหละครับ
ค่ะสิ่งเหล่านี้นะคะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีดีงามไม่ใช่ไม่ใช่จะมีเฉพาะคนที่เป็นคนพื้นที่คนกำแพงเพชรก็ยังมีวัฒนธรรมอื่นๆอีกนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่เราสมควรที่จะสืบสานกันไว้นะคะวันนี้นะคะรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมนะคะ เราต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ